สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้มาตามต่อท่านผู้ชมลาวพัฒนา ของ แม่นาง กับเซียนราชบุรีเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นจะไปรับชมแนวทางนะคะเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำนะเด้อค่ะเด้อมักชอบอย่าลืมกดติดตามบ่มักเลื่อนผ่านเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้ก็สิมาซ่าแหน่จักหน่อยท่านผู้ชมยุ่งยากแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มีหลายแนวทางท่านผู้ชม มีฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ เตรียมข้อมูลพร้อมแล้วท่านผู้ชม เอาแอดมินหนูน้อยทยอยลงให้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าก็สิสรุปให้แล้วท่านผู้ชมสรุปคลิปหน้ากันเลยเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วคลิปนี้ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยโทรศัพท์มันคืนแล้วท่านผู้ชม คืนมาแล้วบางหนึ่งหัน อ่ะมันดับมันเปิดบ่ติดแม่นบ่ท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมก่อนจะไปเบิ่งแนวทางท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มรายปีไม่มีค่าใช้จ่าย ทัก ไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะแอดมินหนูน้อยสิเอา เอาแนวทางเลขรัฐบาลไทยท่านผู้ชมแนวทางเลขรัฐบาลไทยมาให้ดู อ่า แอดมินหนูน้อยส่งข้อมูลเขาไว้ในเครื่องนี้ เสียมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำแหมท่านผู้ชมแนวทางเลขของปู่คำแก้วแอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ปู่ป้อนแนวทางให้แอดมินหนูน้อยแต่ว่าแอดมินหนูน้อยบ่สนใจแหมท่านผู้ชม ปู่ป้อนให้ตลอดเลย อันข้อมูลเก่ามันลบหายไปท่านผู้ชมบัดที่นี้ข้อมูลมันยังก็คือเอ่องวดวันที่สิบหกกันยาท่านผู้ชม หนึ่งกันยาดอกท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งกันยาท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยไปเบิ่งสถิติเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวท่านผู้ชม เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ปู่ส่งให้หนูหน่อยก่อนหน้านั้นก็ส่งอยู่แต่ว่าข้อมูลมันหายไหมท่านผู้ชม อ่าแอดมินอาจจะลบ ลบไลน์ไปมันก็เลยหายบัดที่นี่มันก็ยังแต่วันที่หนึ่ง หนึ่งกันยา หนึ่งกันยาท่านผู้ชมหนึ่งกันยาเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งท่านผู้ชมหนึ่งกันยา อยู่ไสล่ะ หนึ่งกันยานี่ไหมท่านผู้ชมเรียกออกอีหยังท่านผู้ชมหนึ่งทับเก้าเนาะแม่นบ่หนึ่งทับเก้าก็คือหนึ่งกันยาแม่นบ่ หนึ่งกันยายน ถือบ่ท่านผู้ชม หนึ่งกันยายนเนี่ย หนึ่งกันยาสิบหกกันยาหนึ่งตุลาสิบหกตุลาแม่นท่านผู้ชมหนึ่งกันยายน อ่า เบิ่งไหมท่านผู้ชมหนึ่งงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี่ แสงไฟเด้อท่านผู้ชม อ่า ปูส่งแนวทางมาให้แอดมินหน่อยละเบิ่งเนี่ยท่านผู้ชม เพิ่นมีฮอดสูตรเฮ็ดให้ เพิ่นมีฮอดสูตรท่านผู้ชม มีฮอดสูตรบอกคำนวณ บ่ได้สนใจ นะท่านผู้ชม อ่า ปูคำแก้วเพิ่นส่งแนวทางอ่าตัวเลขมาให้ หกศูนย์หกล่างเก้าสี่นะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือวันที่ ที่หนึ่งกันยายน เลขออกตัวใดท่านผู้ชม เลขปูมีเท่านี้ที่ท่านผู้ชมบ่ได้มีหลายคู่รัฐบาลไทย เลขออกหกศูนย์หกข้างล่างเก้าสี่มันบ่ เอามันคือตรงค่ะแต่ท่านผู้ชมแมนอยู่บ่ นี่ท่านผู้ชมแมนบัดที่นี่มาเบิ่งงวดวันที่ สิบ สิบหกกันยา สิบหกกันยา อยู่ไสล่ะท่านผู้ชม แอดมินหน่อยก็ได้ นี่ท่านผู้ชมเพิ่นก็มีมีสูตรให้เบิ่งนำเด้ นี่วันที่สิบหกกันยานี่ บ่เข้าบ่เข้าท่านผู้ชม นี่ปูส่งมาให้ จับคู่แปดสี่มันบ่ แปดสี่ท่านผู้ชม สามตัวสี่แปดสี่เนาะค่ะเนาะ ข้างล่างเจ็ดสอง แต่ว่าเลขบ่เข้างวดนี้บ่เข้าท่านผู้ชม เลขออกอ่าหกหกสองข้างล่าง ข้างล่างสามเจ็ดป่ะ มันสุยเนาะค่ะเนาะ ปูให้เจ็ดสองกับแปดสี่ เลขออกสามเจ็ดกับหกสองหกหกสองบัดที่นี้งวดล่าสุดท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา ก็คืองวดใด สิบหกตุลาเดี๋ยวท่านผู้ชมให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวแอดมินนุ่นสิลงคลิปให้รัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อ นี่ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา อันนี้แอดมินหน่อยก็เบิ่งอยู่แต่ว่าบ่มัก บ่มีดวง อ่าปู่อุบลนะคะ ปู่อุบลฉายาปู่อุบลล่ะท่านผู้ชม แต่ก่อนเคยว่างแนวทางทางช่องแอดมินหน่อยก็คือลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปูบ่เขาปูก็เลยบ่โทรมาบัดที่นี้ปูส่งเขาในไลน์แทนก็คือเป็นแนวทางรัฐบาลไทยท่านผู้ชม ในงวดวันที่หนึ่ง ตุลางวดที่ผ่านมาแม่นบ่ท่านผู้ชม แสงไฟท่านผู้ชม อ่าวิ่งบนเก้าหลักร้อยเก้าจับคู่เก้าห้า เก้าเก้าห้าข้างล่างหกศูนย์ เลขออกตัวใดท่านผู้ชมเลขออกหักเก้าข้างล่างมันก็ยังเข่าอยู่ดิท่านผู้ชมนี่เห็นบ่เลขปูว่าหลายไม่ทำนี่ท่านผู้ชม มีเท่านี้เอง วันนี้ส่งมาแล้วท่านผู้ชมส่งมาแล้วเดี๋ยวให้เบิ่ง แต่ว่าสิเฮ็ดคลิปลงให้อยู่เด้อค่ะเด้อสิเฮ็ดคลิปลงให้อยู่ อันนี้ก็คืองวดนี้งวดนี้ท่านผู้ชมงวดนี้ส่งมาแล้ว นี่ท่านผู้ชมแนมเห็นบ่ โอ้ย นี่ท่านผู้ชมมีเท่านี้ท่านผู้ชมมีเท่านี้ เห็นบ่ สี่แปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดงวดได้สิเอานำคือมีหลายคู่แต่ละท่านผู้ชม ทุกเที่ยมีคู่เดียว อ่างวดนี้มีเปสี่แปดเจ็ดแปดแปดเจ็ด แปดเจ็ดงวดบางหันก็ออกเก้าหาอยู่หม่องแปดเจ็ดเด้อท่านผู้ชม วิ่งล่างเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นี่มีฮอตหมายเลขบัญชีมีฮอตเบอร์โทรปูท่านผู้ชมนี่ ท่านใดสิโทรหาปู ได้เลย ปูส่งมาให้ป้าท่านผู้ชม เห็นหกศูนย์หกคือเสียดายแท้ อ่าปูส่งมาให้แอดมินหนูหน่อยซึ่งว่าซึ่งว่าแต่ว่าบ่ได้เบิ่ง เสียดายเนาะท่านผู้ชม เอางวดนี้ละท่านผู้ชมจัดไปเลยแปดเจ็ด แปดเจ็ดเจ็ดแปดบนล่างไปกลับด้วย โอ้ยว่ามากก็คือเสียดายแท้เนาะ บ่มีโชคมีดวงมีหมานน้ำเพิ่นเนาะ เอาบัดที่นี้ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะมาตาม ลาวพัฒนากันต่อท่านผู้ชม ลาวพัฒนาของเซียนราชบุรีกับแม่นางนะคะ ก่อนอื่นจะไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณเซียนราชบุรีแล้วก็แม่นางเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักนะคะ ที่ ส่งแนวทางให้แอดมินหนูน้อยได้นำมาส่งต่อฝากตอนพ่อแม่พี่น้องทางช่อง YouTube ต่อไป แล้วก็ทางในกลุ่มนำท่านผู้ชม เอาบัดที่นี้ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้มีโชคมีหมานกับเซียนท่านใดแล้วก็ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อค่าน้ำชากาแฟให้เพิ่นนำแน่ท่านผู้ชมซอยเฮ็ดบุญนะคะเนาะหากท่านใดที่จะทำบุญ นำแต่ละเซียนแต่ละสันเนาะค่ะเนาะ อ่าโทรติดต่อแอดมิน ได้เลย ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม หรือทักไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ด้วยค่ะเด้อเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องกระทาโดนแล้วงวดที่ผ่านมาเซียนราชบุรีเด่นสี่กับห้า เข้าไปที่ สี่ศูนย์ตัวรองตรงตรงเลขเซียนราชบุรีถ้าเพิ่นเข้าเพิ่นสิเข้าตรงๆเด้อท่านผู้ชมสังเกตบ่ สังเกตเบิ่งบ่ท่านผู้ชม จะเข้าตรงๆนะคะ มีอยู่งวดหนึ่งบ่แม่นบ่ท่านผู้ชมเข้าตัวกลับจำได้นะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินหนูน้อยบ่ได้เก็บสถิติไว้ อ่ะคุณพ่อคุณแม่เก็บสถิติไว้แน่เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมบัดนี้มาเบิ่งงวดนี้ วันนี้กันเลยเนาะค่ะเนาะเซียนราชบุรีท่านผู้ชม แต่ละท่านแต่ละสำนักเพิ่นกะแม่นอยู่เด้อค่ะเด้อ สิตามท่านใดท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่สิตามเซียนใดงวดนี้ แอดมินหนูน้อย ไปแล้วท่านผู้ชม ไปแล้วชุดพิเศษของแอดมินหนูน้อยเองแอดมินคาดว่าชุดพิเศษแอดมินหนูน้อยเข้ามางวดวันหนึ่งหันแม่นบ่ท่านผู้ชม คาดว่างวดนี้ น่าจะเข้าอีกนะในความรู้สึกท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อคืนหนูน้อยกับฝันอยู่เด้ท่านผู้ชมฝันได้เฮ็ดกับข้าว หม้อใหญ่ใหญ่เด้อท่านผู้ชมฝันได้เฮ็ดกับข้าวหม้อบักใหญ่หนึ่งแล้วก็ฝันเห็นพี่น้อง อีกแล้วเลขสิออกพี่น้องอีกบ่ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมของเซียนราชบุรีแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้องวดนี้เซียนราชบุรีเพิ่นเด่นห้ากับหก อ่าชุดเด่นหกหางชุดกันหกหางนะคะ บัดที่นี้อ่าแอดมินหน่อยแยกออกคือจังชุดพิเศษเลยท่านผู้ชมสิมีชุดเด่นอยู่หกหางเป็นชุดกันอยู่หกหางเด้อค่ะเด้อ ให้เบิ่งแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ งวดเบิ่งหันเพิ่นก็เข้าไปที่ชุดกันเนาะท่านผู้ชมมันจังสิเบิ่งง่ายหนูน้อยว่านะ อ่า ว่ามันเข้าอยู่หม่องใดหลายกว่าเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาหลายๆงวดที่แอดมินเฮ็ดมาเฮ็ดปนกันเลยไหมท่านผู้ชม เอาบัดที่นี่ก็สิแยกเด่นหกหางกันหกหางเหมือนกันกับอ่าชุดพิเศษแอดมินหนูน้อยเลยนะคะรวมทั้งหมดเต็มชุดก็คือสิบสองหางนะคะ เด่นก็จะมีห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าสี่ หกเจ็ด หกเก้า หกสี่ชุดกันห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง หกแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง แต้มสองตัวนะคะแต้มสองตัวบนล่างเลยนะคะมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสามมีห้าท่านผู้ชมเข้าใจคำว่าแต้มบ่ อย่างเช่น อ่า งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ของพ่อมีแต้มแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามห้า เลขออก สี่ศูนย์ แต่ว่างวดที่ผ่านมาเลขออกอยู่แต่ว่าบ่ตรงแต้มของพ่อ สี่ศูนย์คัน คันที่ว่าแต้มก็เป็นสี่เนาะค่ะเนาะแต้มสี่บ่มีแต้มสี่แต่ว่ามันมีแต้มศูนย์อยู่ก็คือศูนย์ศูนย์เด้ท่านผู้ชม มันมีแต้มอยู่ก็คือศูนย์ศูนย์แต่ว่าเลขมันบ่ได้ออกศูนย์ศูนย์ ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ ก็คือว่าสองตัวร่วมกันนี่ อย่างเช่นห้าอย่างเช่นแปดเนาะท่านผู้ชมแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามมันก็ลงท้ายด้วยสามมันบ่ ก็สิเป็นแต้มสามมันติดท่านผู้ชมก็นับเบิ่ง จังสั่นเด้อค่ะเด้ออ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อไปกันเลยเนาะค่ะเนาะอ่ะเป็นของแม่นางนะคะ ของแม่นางท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา เข้าไปแต่เลขวิ่งเด้อค่ะเด้อเข้าไปแต่เลขวิ่งท่านผู้ชม เมื่อกี้ก่อนสิมา ก่อนสิมาลงคลิปแม่นางโทรมาพอดีเลยท่านผู้ชมพอดีเลยพอดี ก่อนสิลงคลิป อัดคลิปท่านผู้ชมแม่นางนอนโรงพยาบาลหลายมื้อเด้อท่านผู้ชมออกมาแล้ว อ่าแม่เป็นโรคเบาหวานบัดที่นี่แม่เข้าสวน ขาก็เลยเป็นตุ่มเป็นเป็นไปเป็นมาแล้วก็เลยเปื่อยติดเชื้อก็ก็เลยได้นอนโรงพยาบาล จักมือบูท่านผู้ชมหลายมือเติบอยู่แม่เพิ่งก็ออกมาเมื่อวานนี้ บัดที่นี่เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเอาเลขสูตรไปก่อนท่านผู้ชม อ่าเลขสูตรของแม่นางวินเก้าสองศูนย์แปดสี่สามเลขติดห้าหกเจ็ดเลขวิ่งติดหนึ่งกับสองนะคะเจาะไปที่หนึ่งจับคู่ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งสี่หนึ่งเด้อท่านผู้ชมอันนั้นก็คือเลขสูตรแม่ เจาะวิ่งไปที่หนึ่งนะคะ ต่อมาบัดที่นี้ท่านผู้ชม ก็คือว่าเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะแม่ออกจากโรงพยาบาลมาแม่ก็มานอนแม่นบ่เมื่อคืนนี้นอนอยู่บ้าน แม่ฝัน อันนี้ก็คือเลขฝันแม่เด้อค่ะเด้อฝันแม่นางนะคะ แม่ฝันว่า ฝันเห็นงู เต็มบ้านเลยท่านผู้ชม งูหลายโตเลยเต็มบ้าน แม่เลยว่าสิตีว่าจังใด หนูน้อยก็เลยบ่รู้ว่าสิตีว่าจังใดหนูน้อยก็เลยถามว่าบ้านเลขที่แม่โตใด แม่เลยว่าบ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ด ให้พ่อแม่พี่น้องตีเอาเด้อค่ะเด้อเพิ่นเห็น แม่เพิ่นฝันเห็นงูหลายโต เต็มบ้านเลย บ่ได้ถามอายุแม่ไหมท่านผู้ชมเฮ็ดจังใดล่ะ คือบ่ได้ถามอายุ มันเกี่ยวกับอายุแม่อยู่บ่ท่านผู้ชมเห็นงูเต็มบ้านก็ต้องเกี่ยวกับบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ด งูก็สิเป็น เป็นเก้าเป็นเจ็ดเป็นหกบ่ท่านผู้ชม แม่เลยว่าถ้าสิซื้อสามตัวก็คือ เก้าสองเจ็ด เด้อคันไผสิซื้อเก้าสองเจ็ดหรือว่ากลับหัวไว้นำเนาะ หก หนึ่งเจ็ด หกเจ็ดหกสองบ่ท่านผู้ชมเห็นงูเนาะ ก็สิเป็นเก้าเป็นหกเด้ท่านผู้ชม อ่าตีเอาเด้อค่ะเด้อบ้านเลขที่แม่ก็คือสองเจ็ดท่านผู้ชมคือสองเจ็ดแม่เว้าบ่ยาวแม่เว้าสั้นๆท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมมีเพียงเท่านี้แนวทางลาวพัฒนาประเทศนี้ท่านใดบ่ท่านเห็น ชุดพิเศษนะคะเนาะชุดพิเศษแอดมินหน่อยท่านผู้ชม เอาชุดพิเศษนี่แอดมินหน่อยว่างไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ท่านใดบ่ท่านเห็นแคปหน้าจอเอาท่านผู้ชม สำหรับชุดพิเศษแอดมินหนูน้อย แอดมินหนูน้อย งวดนี้อ่าลงไว้แล้วท่านผู้ชมชุดพิเศษบ่รู้ว่าสิไปถึกทางบ่สองเจ็ดติดกับเลขฝันแม่นางอยู่เด้อค่ะเด้อสองหก สองเจ็ดหกเจ็ดเด้ท่านผู้ชมถ้าว่าฝันเห็นงูก็สิมีหกมีเจ็ดเนาะค่ะเนาะ สองหกสองเจ็ดหกเจ็ดคืออยู่เด้ล่ะท่านผู้ชมหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนี่ย เห็นงูเนาะมันก็สิมีเก้ามีเจ็ด ไปยังสั่นตัวเนี่ยเก้าก็ติดหนูน้อยเอาเมดแล้วท่านผู้ชมสิบสองหางของแอดมินหนูน้อยแอดมินหนูน้อยเอาชุดพิเศษ ไว้แล้วท่านผู้ชมท่านใดสิไปนำสิไปนำบ่ อ่าความหวังของหมู่บ้านเนาะท่านผู้ชมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปถึกทางมาเนาะมื้อนี้ท่านผู้ชม ชุดพิเศษแอดมินหน่อยเด้อค่ะเด้อมากระจัดขัดกระพานท่านผู้ชม แล้วก็ชุดเต็มท่านผู้ชมท่านใดที่มักชุดเต็ม เอาแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อสำหรับชุดเต็มท่านใดบ่ทันเห็น แคปหน้าจอเอาเลยท่านผู้ชม ชุดเต็มครัวลาว อ่า แต่ว่า ชุดพิเศษอยู่ในนี้ล่ะท่านผู้ชม ชุดพิเศษเมื่อกี้อยู่ในนี้หมด เพราะว่าชุดพิเศษมันอยู่ในนี้เด้ท่านผู้ชม มันสิอยู่ ในชุดครัวเต็มลาวเลย ชุดเต็มครัวลาวเลย แม่นบ่ท่านผู้ชมบอกกลับกัน เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ท่านใดจะสั่งเซรั่มสบู่กาแฟยาสีฟัน เปลี่ยนเบอร์โทรเด้อค่ะเด้อเบอร์นั้นมัน มันติดแน่ดับแน่ โทรสั่งเบอร์เดิมนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม ทัก ไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า นะคะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีทัก ไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ